เจลลี่น้องหมีทำอย่างไร จะเป็นยังไงถ้าน้องหมีน้อยลุกขึ้นมาสนุก ส่วนผสมที่จะกลายมาเป็นเค้กชิ้นยักษ์ เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพราะความลับจะถูกเผยโฉมในวันนี้ พร้อมลิ้มรส สนุกและตืดๆไหม พร้อมที่จะไปติดตามเจ้าหมีน้อยแปลงร่างกันหรือยัง รัดเข็มขัดให้แน่น แล้วตะลุยกับเจลลี่หมีน้อยด้วยกัน จะมีใครในโลกนี้ที่ไม่หลงรักเจ้าหมีน้อยบ้างล่ะ หมีสุดพิเศษ ทั้งสดใสและอร่อยบาดใจเช่นนี้ ใช้แค่ห่อเดียวคงไม่พอมั้ง ต้องอย่างเยอะ มันต้องสักหมื่นชิ้นเลยล่ะ สงสัยละสิว่าเราจะทำอะไร เยอะขนาดนี้มันต้องทำเค้กยักษ์ บอกเราหน่อยสิว่าเจลลี่หมีสุดโปรดของคุณคือ ให้พวกเรารู้หน่อยได้ไหมล่ะ กองพะเนินแบบนี้แค่ได้กลิ่นก็ฟิน ดูท่าจะอดใจไม่ไหวซะก่อนมั้ง งั้นเราแยกสีให้เจ้าหมีน้อยกัน สีเหลือง สีส้ม สีเขียว และสีแดง จะได้หยิบใช้งานง่ายหน่อย ต้องมีคนช่วยหน่อยแล้ว จัดให้เรียบร้อย โอ้ย อดใจไม่ไหวจริงๆนะ ขอสักหน่อยเหอะ จะได้อารมณ์ดีหน่อยไง ก่อนจะลงมือลุยให้เต็มที่ งั้นมาลงมือเค้กชั้นแรกกัน เคล็ดลับมันอยู่ที่แป้ง น้ำตาล ผงฟู เกลือ เนย ไข่ และน้ำนม ตีให้เข้ากัน ระวังเนื้อแป้งจะกระจายเลอะห้องด้วยนะ เสร็จแล้วก็เติมสีตามใจชอบ ทั้งสีแดงและสีเขียว จากนั้นทำไอซิ่ง โดยตีเนยเข้ากับน้ำตาลไอซิ่งและครีมชีส เติมสีชมพูหวานแหววลงไป โดยชั้นแรกจะทำจากมาร์ชเมลโล่ ด้วยการละลายมันพร้อมกับเนย ง่ายสุดก็คือการเวฟนั่นเอง เสร็จแล้วก็เติมขนมปังข้าวโพดกับเจลลี่ 5 ห่อลงไป แหลมเลย ผสมแล้วเทลงใส่แม่พิมพ์แล้วแช่เย็น เค้กเขียวมรกตที่อบเรียบร้อย จากนั้นทาทับด้วยน้ำตาลไอซิ่ง และโปะด้านบนด้วยมาร์ชเมลโล่พร้อมเจลลี่ลงไป และทับด้วยไอซิ่งอีกชั้น ปิดขอบสักหน่อย และทุกด้านต้องเรียบสนิท ด้วยเจลลี่หมีน้อยนับพันตัว เย้ น้องหมีน้อยผู้น่ารักก็เข้าประจำที่ แล้วก็ใช้สปันเค้กมาทับอีกชั้น ราดไอซิ่งให้หน่อย ค่อยๆทาให้ทั่วแล้วจัดการกับอีกชิ้นถัดไป ใช้ไอซิ่งราดทับสปันเค้กสีเทอร์คอยซ์ เว้นพื้นที่ตรงกลางให้กองทัพหมีน้อยเข้าประจำการ ใช้แผ่นเค้กมาปิดแล้วราดด้วยไอซิ่งอีกหน่อย พื้นที่ตรงกลางก็เว้นไว้เพื่อกองทัพหมีน้อยเหมือนเคย จากนั้นทับด้วยสปันเค้กสุดหวานและไอซิ่งตบท้าย จากนั้นมาทำแป้งอีกชุด ตามด้วยผงกรอบและเจลลี่หลากสี ผสมและแบ่งออกเป็น2ส่วน จะได้เค้กสุดน่ากิน จากนั้นเอาเจ้าหมีน้อยคลุกใส่ไอซิ่ง แล้วนำไปทาบนเนื้อเค้ก มันฟรุ้งฟริ้งมากเลยว่าไหม เค้กอีกชิ้นก็ทำเหมือนกัน ต่อด้วยทำไอซิ่งสีฟ้าเพื่อใช้ราดทับเค้กชั้นที่3ทีนี้ผสมเนื้อแป้งกับผงโกโก้แล้วนำไปอบ สปันเค้กก็สุกเรียบร้อย ลงมือทำไอซิ่งอีก2แบบเพื่อนำมาทาบนสปันเค้ก เริ่มจากสีเขียวอ่อน ตามด้วยส้มสดใส ราดด้านบนและตามด้วยด้านข้าง แต่งให้เรียบร้อยอีกหน่อย ส่วนการแต่งให้เจาะรูคัพเค้กและเทกัมมี่เหลวลงไป แต่งหน้าด้วยไอซิ่ง เอาน้องหมีน้อยมาแต่งด้านบนพร้อมเกล็ดขนมปัง ขบวนการหวานแหววก็สำเร็จ จัดการละลายน้องหมีสีส้ม แล้วก็เทใส่แม่พิมพ์ น้องหมีสีอื่นๆก็จับมาละลายให้หมด โดยใช้แม่พิมพ์แยกสีกัน มาถึงการประกอบร่าง ต้องไม้ใช้ยันไว้เพื่อจะได้ไม่ล้ม แล้วค่อยๆจัดวางทีละชั้น เริ่มจากชมพูสุดหวานตามด้วยขาว เทอร์คอยซ์ปิดท้ายด้วยขาว ครบ4ชั้น แล้วใช้ไอซิ่งปิดทับเพื่อความสวยงาม ส่วนน้องหมีต้องรายล้อมอยู่บนเค้กขาว จากนั้นแต่งด้วยเจลลี่หลากสีสันให้รอบ อีกหนึ่งความอร่อยที่ต้องมีก็คืออมยิ้มน้องหมี ที่จะไปโดดเด่นบนยอดสุดของเค้ก งั้นมาจัดการพื้นที่ให้กับน้องหมีหน่อย แล้วตามด้วยอมยิ้มแสนน่ากิน มาหือมาเลยเนี่ยโดนใจเลยละสิ ทั้งเล่นทั้งชิมสุดเพลินแน่ๆ จะเต้นไปด้วยก็ดีนะ อร่อยไม่ยั้ง มันเจ๋งขนาดนี้อยากจะอวดคนทั้งโลกเลยจริงๆ ลองหน่อยไหมล่ะ